สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกัน อีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่ด้วยจ้า อยู่ตลาดหลักเจ็ดพี่น้องมื้อนี้ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร จ้าพี่น้องยายหัสสิพาไปชมบรรยากาศได้ป่ะนี่ ตลาด การซื้อขายของพ่อค้า ของนายฮ้อยเนาะจ้ะ
มันบ่งามก็ยาว งาม อันนี้หัวเดียว นะ เอาปล่อยปล่อยบางอย่างนึงพามา อัน อันนั้น อยู่ตลาดตรงไฟนะ ปล่อยบักสีแล้วอ่ะ หมื่นหนึ่งวันอาทิตย์กูว่าจะไปจ่ายมันวันอาทิตย์ บอกบอกว่า เออมาละ ไปไปไล่งัวเอาค่ายนี่ มาพี่
ใช่เอาเล่าเนื้อแล้วมาตามหาลูกหาเมียเรา
ไล่ตัวมันให้
จ้ะ
แม่นยัง เอายาว ยาวลงมาแม่ขนูจักว่ามันหาแห่ก็ได้
จ้า โอ้มันมาสิเข้าใกล้ได้ละบาดนี้ มันหายเนาะ
จักว่าหัวหางหัวแห่ก็ พยายามว่ามันนั้น
ฮะ ข้อยก็ว่าอยู่
งัวไผ่เดี๋ยวนี้
ชักโง่ไผมึงก็เข้าไปเบิ่งละเว้ย
ตัวอยู่มุมนั่นบ่
มาพี่มาพี่มาพี่เอามาแล้วพี่
ตัวบ่ บ่ตัวนั้นต่างหากบ่พ่อ
มาแล้ว
โอ้
ไอ้งัว
ส่วนคนได้ตัว
แบบจับได้บายได้งัวจับไม่ได้บายไม่ได้จะไปนั้นมาพี่
เป็นตาย้านแท้อีพ่อ
งัวต้องยานมัน
ยามที่ซ่อนเรามันโอ้มีเป็นเถอะ โง่แทงเข้าไม่
หกพันสามร้อยนี่หกพันสามร้อยนี่ต้องมาไล่แบบนี้มันยังเป็นตะไล
ตัวนี้บ่พ่อ
เออ
เขาเอิ้นงัว
ก็เลย
หยังพ่อ งัวคอเลยบ่
เออ
โอ้คอคอเลยสีนี่ก็มีบ่พ่อ
เออมีสีดำก็มี
คอเลย
เออจับได้บายได้ลูกได้
สีดำ ดำคัก
ปลูกใส่หัวยาก็อยู่
ผูกใส่หัวหญ้าก็อยู่แล้วว่า
เออ เป็นเสือกเป็นปอแล้ว
เปิดไว้เท่าใดก็พ่อ
หกพันสามร้อย
หกพันสามร้อย
เออ
เออ
เนาะ
ของของพ่อฝนนี่เนาะ
เออของพ่อฝน
งัวพ่อฝนเด้อ
ศูนย์หกสอง
เท่าไหร่ก็เบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ด
ฝนสั่งฟ้า
ฝนสั่งฝ่าเด้อพี่น้อง งัวเพิ่นดำ
ดำ
ดำปอดสนิทบ่มีหมอง้ตีเลย
เอ ยบ่มีบ้องตี สี่ปาดปีกแมงผู้เขาเอิ้นดำภูผาน
<laughs> ดำผู้พ่านวะติพ่อ เออ
อะไรลูกพี่ เฮ้ย สู้ไปซื้อวาสู้ซื้อแล้วนี่
ของพ่อบ่ตัวนี้
ครับ
เปิดไว้เท่าใดพ่อ
แม่กับลูกนี่บ่
จ้ะ
เออแม่เอื้อยกับน้อง
เอื้อยกับน้องบ่
ครับ อ่าห้องไว้สี่หมื่นครับ
สองตัวนี้บ่พ่อ
แม่น
แม่เอื้อยน้องเอื้อยน้องพี่น้องบ่แม่นแม่ลูกเด้เอื้อยเอื้อยกับน้อง
เอื้อยน้องครับ อ่า อ่าแต่ว่าเป็นง้อคอกเดียวกันซื้อ
เอื้อยกับน้อง
อืม
เครื่องดำเนาะพ่อเนาะ
แม่นครบสูตรเบิดทุกอย่างนะครับ
เครื่องดำ
เครื่องดำ
ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะพ่อเนาะ
รับประกัน
รับประกันแม่น
ตลอดชีพ รับประกันตลอดชีพนะครับ
เออ ห้อยเพิ่นว่ารับประกันตลอดชีพเด้อพี่น้อง
อืมรับตลอดชีพครับ
เปิด
เปิดไว้เปิดสี่หมื่นครับ
ไว้ เปิดไว้สี่หมื่น
ครับ อ่าส่งใกล้อ่าส่งใกล้ส่งฟรี
คู่นี้เนาะ
ครับส่งใกล้ส่งฟรี
ไก่ส่งฟรี
อืมครับ
ถ้าไก่
ทำไกลให้เสียค่าส่ง หรือหารถมาเอาเอา
<laughs> ไก่ส่งฟรีถ้าไก่นั่น เพิ่นว่าให้ออกค่ารถเองเด้อพี่น้อง
ครับเนี่ย อ่าตอนรองได้นิดหน่อยนะครับอันนี้
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
สี่หมื่นนี่ต่อรองได้
อ่าต่อรองได้หน่อยน้อยนะครับ
โอ้ยหน่อยๆว่าสั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพายางพายางเบิ่งอันแม่ใหญ่ก่อน เอื้อยเพิ่นก่อน เครื่องดำพี่น้อง นมก็ครบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สี่หมื่นสี่หมื่น
เฮ้ยละมุก
อพ่อหนูขอเบอร์แน่
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดห้า
สามแปดห้า
หกห้าเจ็ดห้า
หกห้าเจ็ดห้าของห้อย
ของเอ่อไอ้แจ้บ้านน้องเบนนะครับ
ไอ้แจ
อืม
บ้านน้องเบน
บ้านน้องเบน ครับ
อำเภอบางโคนเท่านี้เนาะ
แมนครับ
ค่ะ โทรหาหอยเพิ่นใดเด้อพี่น้อง แยกก็ขายแม่นบ่พ่อ
อ่าขายครับขาย
แยกเพิ่นก็ขายอยู่เด้อ
ก็ขายครับ
โทรหาเพิ่นเลย
อ่าแยกก็ขายครับ
จ้า
มันนอนเมื่อกี้นอน
โอ้ยมันต่ำขาเจ็บขาอยู่
หวัดดีพ่อได้หยังมาเนาะ
แม่งว่าสองตัวแล้วขายนะสามหมื่นห้าสองตัวนะ
สองตัวนั่นบ่
เออไม่รู้นะตั้ง
เออ
ล้มบ่
ฮะ
งูเป็นเสื้อเป็นปอมแล้วก็แพงเข้ามา แพงเข้านี่ผู้โมยนะ
รถลงมากับขายรถเลย รถลงมากับขายรถ
ขายเอาเพื่อ
ก็ซื้อกับขายแล้วได้
เอาไม่มาถาม
โอ้ไม่ขายต้องขายไปกัน
แม่ลูกนี่พี่น้องสักบาทแม่ลูกนี่
เก้าห้าห้าร้อย
เก้าห้าห้าร้อยลูกแม่นี่ลูกกู
น้องปลายก็มาพี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดเด้อ
ถ้าเราจะพูดก็จะค้างรถ สามหมื่น
หมอป่าเพิ่นขายแล้วพี่น้อง
อันนี้ว่าแม่มันแม่
ว่าสิขาเมื่อตรวจท้องค่ะเพราะว่าม่าน
โอ้คุณว่าม่านแล้วแต่ว่ารอตรวจท้อง
แม่น ถ้ามันท้องกับท้องที่สอง โม่เนี่ย
สองคนพอดีนะ
เอาพี่น้องควายตัวนี้เขามันคืองามแต่บาน ควายตู่ ควายตู่ผู้ใดเนาะ
ขายเลย ขาย
มันจะมาตันดีแท้ ตู้ผู้ใดเหรอพ่อ ตู้ผู้ใด
แป้วตู้ไอ้แป้ว
ว่า
โซท่อแป้ว
อ๋อ
โซท่อแป้วเขาบุยอยากบอก
โอ้ มันตันดีไหม
ครับ ควายตู้นี่เนื้อมันดีๆกูโตกับเนื้อนางมันดีๆแล้วควายตู้นั่น
ขี้ก็เป็นได้หน่อย
ครับ ส่วนมากมันเนื้อนางมันดีๆ จักคุณว่าเขาใด โอ้จะหน่อยพากันขวด
มันเต็มดี
ปล่อยส้นคนขนาดเป็นจังไดเนาะ
แม่กับลูก
เปิดไว้เท่าใดแล้วพ่อ
ได้สามสิบเอ็ดห้าร้อย
เปิดไว้สามสิบเอ็ดห้าร้อยแม่ลูกที่พ่อ
แม่ลูกครับแม่ลูก หัวของขามันยังให้เก้
แม่ลูกแม่ลูกโอ้โอ้โอ้ เป็นยังไง ครับของแม่ลูกอ่อนนี่เป็นยังไง
เบิ่งกันแล้วว่า เจ้าสองมาเลย
ลูกมันบ่ครับ
แม่ลูก ครับ
มันบ่ถือคือของแม่ลูกอ่อนเจ้า คอยไปซื้อมันบ่แม่นแม่ลูกอ่อน
ของโตของไผ
ฮะ
ของโตบ่
แม่น
ลายฉันได้เห็น
สามสิบเอ็ดห้าร้อยแม่ลูกแม่ลูกหมอเออ
แม่ลูก งามเลย
ทั้งจะขายพวกว่าแม่ลูกสามตัว จักซื้อมา แบบมือเฮ้ย มันบ่มี
ลูกตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
ครับตัวผู้ครับผม โอ้โหว่า
แม่เพิ่นทับอีกแล้วไปนี่
ยังครับยังไม่ได้ทับ
ยัง แม่ยังบ่ทับเนาะ
ครับมันขึ้นไปตัวนึงเลยยังไม่ได้สมว่าลูกมันนั่นนั่นนี่ละ
อ๋อจ้า ขาก็บ่ถูกบ่ถอนแม่นบ่พ่อ
บ่ต้องทะดกทะถอน
นมนมก็สวยด้วยเด้พี่น้อง พ่อหนูขอเบอร์หน่อยพ่อ
อาศัย เอ่อศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่เจ็ดห้าสาม
หนึ่งเจ็ดห้าสามของพ่อ
ครับ กล้อง
หืม
พ่อกล้องเก่าๆนี่ละ
บ่ ของพ่อกล่องเด้อ
กล้องมือสอง
<laughs> ของพ่อกล่องพี่น้อง อยากได้ก็โทรติดต่อพ่อกล่องเด้องัวโคมนี่ พ่อใหญ่ดกได้หยังมา
ได้ได้ได้ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งโบกครึ่งน้ำ
เออขายแล้ว
<laughs> ได้มาจากตัว
สองตัว
เบิดล่ะ
หมดเลยเด้อ
โอ้ยบ่ได้ทายซ้ำ
ลงรถมากเลยขายแล้วเนาะของถือแล้ว
แม่นบ่ ได้ของถือมาแม่นบ่พ่อมื้อนี้
เออได้ของถือมาแล้ว
โอ้ยเฉพาะเพิ่นได้ขายไว้
ขายปุ๊บเลยจี้เลย
เพิ่นได้ของถือมา
อยู่ของแพงมันไม่ได้ขายไปเลย ตามใจเขาก็ได้ขายได้เลย
เอาซื่อๆอยู่
<laughs> ขายพ่อกล่องก็ขายคือกัน
ไปไปตาม
ให้แม่
ไปซื้อเราที่กินออกไปตามใจ
โอ้ปล่อยไปเลยแล้วละ
ของไผตะลดของเจ้าติ
ของผมครับ
ของหอยโลดพี่น้อง
สามสิบห้า
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไปสามสิบห้า
เปิดไว้สามสิบห้าแม่ลูกบ่
ตัวเดียวเนี่ยครับ
ตัวเดียวนี่
อยู่ปันแรกครับ
โอ้ยมาเหี่ยงกันมาเป็นแม่กับลูก
บอบอสนต่างหาก ในท้องเขาว่ามีลูกแล้ว สามเดือนกว่าแล้วเขาว่า อันนี้เบิ่งเอา
มีท้องมีลูกเด้อพี่น้องบ่แม่นท้องเปล่าๆ สามสิบห้า
สายตาง
สายต่าง
เออสวยหัวโหนก หัวโหนกดีขนาดครับ
มูลาแท้
มูลาแท้
มูลาบ่นี่
ว้ายกล้วยเงินแสนเขาละ
อืมมูลาแท้ละนี่
เขาซื้อแสนปลายมันได้
มูลาฝ้ายมูลาแท้เพิ่นว่า
แท้เลยแล้วนี่
เบิ่งเขาเด้อพี่น้องเบิ่งหัว
หางลามผู้ใดมัก
หางเกือบ
แม่น
ตกดินพี่น้อง สูงเด้
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวก
สูง สูงร้อยสามสิบห้าบวกเด้อพี่น้อง เอาตลอดบอกเบอร์ค่อยแน่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์
ครับผม โทรมา
ของหอยโหลดเด้อ มูลาแท้เพิ่นว่าผู้ใดสนใจ โทรติดต่อหอยเพิ่นเด้อจ้า
ฮะ
ร้อยสี่สิบอยู่บ่ เบิ่งเพิ่นกำลังวัดพี่น้อง
ตอนไหน ไหนว่าร้อยสามสิบห้าบวกกันยังไง
ร้อยสามสิบห้าเพิ่นว่าวัดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
หาวัดยังไง อันนี้แหละในห้อยในห้อยใหญ่ทั้งอุดรมามาวัดกล้วยก่อย มันตื่นแต่ละเม็ดกี่ไรส้นเบิ้น กล้วยหูหูเนี่ยนี่มันนั่งขวบขวบ
เฮ้ยคือเสียงดังนี่นี่นี่โตลูกบอก
ให้พ่อใหญ่ฝนนี่นะ
ที่ให้แล้วแล้วผู้เฒ่าที่ตนแล้ว
ว่ามันคือละ
อันกัดได้ป่ะว่ากัด
ว่ากัดมันจะได้อัน เจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนนี่ไม่ได้วะ
แม่มันสามสิบห้า ก็เอาครับ
แม่ลูกนี่ของไผสิ ไม่แย่อ่อง
หือ
แม่ลูกนี่ของไผ
เอาเพิ่นห้องเศร้าเอ็ดมันอยากได้เท่าคนกระโดดนี่ล่ะ
บ่ โอ้ของตำรวจด้วยกันบัดนี้ก็ได้เพิ่นห้องไว้สิบเอ็ดบ่
มาแล้ว
ว่าจังซั่นบ่ได้ยิน
สามเดือนแล้ว
เออโอ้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 แม่นแม่นแม่นเพราะว่าเห็นอยู่
เพิ่นว่า
นะพี่น้อง บรรยากาศตลาดหลักเจ็ดเด้อพี่น้องมึง
เนี่ย มืดเราจะไปเลี้ยงมันอ้วนแล้วยังเอาออกไปขาย
แม่ลูกจักบาทกันแค่แค่ เพิ่นว่าจักบาท โอ้แพงอยู่
อายุบ่แม่มัน
แพงอยู่สารกันแค่กัน
มันมันมันบ่ทันได้ลึงคน เอาน้องปายคือนั่งเป็นตะเมื่อยแถวบ้านนี่
บ่เมื่อยเลยมาแต่ก่อนหมู่
บ่ เพิ่น
มาแต่บ่ทันแจ้งส่วน
<laughs>
แม่ลูกพี่เบิดสภาพนั่งนั่นนี่นี่มามามานั่งนี่
น้อง
ว้าย
สาวเด้อเมียก็ทิ่มวันนี้แล้วเพิ่นนี่ทิ่มเมียแล้วดอกบัดนี้
มันเบิดสภาพนะเจ๊เนาะ ขายขึ้นบ่ได้ก็ขายลงนะเจ๊เอ้ยเจ๊เฮ็ดอะไรมันลุบแล้ว
เนาะจิกอันนี้อยากเข้าท่าเด้เนาะ
ของน้องปายเบิดแล้วบ่
ยังอยู่ค่ะแม่
บ่
ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
แม่ใหญ่หมดแม่น้อย ขายเพื่อนนะนี่นี่นี่ย่างกันนะนี่
เอาอ่อน ห้อยหำเด้สัน
ห้อยหำแต่แต่หำห้อยมือนี่บ่
ได้แต่หำห้อย
ยังบ่มีหยังเลยห้อยหำมือนี่แต่ห้อยแต่หำห้อย
เอาพ่อพ่อบ่ได้หยังมาบ่พ่อมาซื้อบ่มื้อนี้
มาซื้อ
เดี๋ยว
โอ้ย
งอนงองามก็บ่ได้สั่ง
เอาพ่อคือบ่ของน้องปายนี่รถไง
มาเด้อใครอยากลงก็มานั่งอยู่เตายิก
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาซาโลเล
คนเราไม่ได้ที่นี่ขายซื้อซื้อของเขาตื้มนี่เลย
ห้าพันได้
ไอ้ริมแจ้งบาทไอ้ริม แม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เลี้ยงมาเลี้ยงในนี้
มารับชมรับฟัง กันเด้อจ้า